สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับ เจ เอส พี นะครับ การเขียนเว็บ Java Server Page นะฮะหัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Switch นะฮะเวลาเราเอา Switch มาใช้ ใน เจ เอส พี ก็ ก็คือ Java ครับ นะฮะ ตัวอย่างในที่นี้ก็คืออครู ประกาศ integer day เท่ากับ เจ็ด นะฮะ สวิตช์เพราะนั้นสวิตช์มันจับค่า day นะฮะ ว่าเป็นเลขอะไร ตอนนี้มีเคสแค่สองเคสนะฮะ ถ้าเป็นเคสหนึ่งเนี่ยจะพิมพ์คำว่าวันอาทิตย์ ถ้าเป็นเคสเจ็ดจะเป็นวันเสาร์ แต่ถ้าที่เหลือนอกนั้นจะเป็นค่า default หมดนะครับ คือวันนี้เป็นวันทำงาน เริ่มต้นตอนนี้ครูประกาศที่ เจ็ด เพราะนั้นถ้า เจ็ด ปุ๊บ สวิตช์เจอ day day วิ่งเข้ามาเคสเจ็ดพิมพ์ว่าวันเสาร์มานะครับ ลองรันดูนะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะสวิตช์ก็คือ การทำงานของสวิตช์ก็จะดูที่ ตัวแปรเป็นหลักนะครับ ตัวแปรเป็นเลขอะไร เก็บเลขอะไรก็จะวิ่งตามเคสนั้น นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดครูเปลี่ยนนะ เป็นหนึ่งมั่งนะฮะเป็นหนึ่งมันก็ต้องเข้าวิ่งเข้าเคสหนึ่งนะฮะพิมพ์คำว่าอาทิตย์นะครับ นะฮะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่เหลือนอกนั้นนะฮะคือลักษณะของของ เงื่อนไขตัวนี้ก็คือ เขาจะประหยัดนะฮะประหยัดเคส เพราะฉะนั้นค่า default เนี่ยมันจะเป็นวันทำงานก็คือ สองถึงหกอ่ะนะฮะ ถ้าคุณเริ่มที่สองนะฮะ ที่สองจริงๆแล้วต้องเป็นวันจันทร์นะแต่เราเปลี่ยนว่าเป็นวันทำงาน นะครับ นะฮะวันนี้เป็นวันทำงาน แม้ว่าแม้แต่เรากรอกวันที่แปดทั้งที่วันที่แปดไม่มีนะฮะ มันก็จะวิ่งเข้า default ครับ อ่าลองครูวันที่แปดนะครับจริงแล้วแปดไม่มีนะฮะ มันก็ยังเป็น วันนี้เป็นวันทำงานเห็นไหมครับ ถ้าถ้าให้ชัวร์ เรามีเจ็ดเคสเลือกเป็นวัน ก็จะดีกว่า นะฮะดีกว่าตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือเลือกหนึ่งถึงเจ็ดนะฮะหนึ่ง หนึ่งวันจันทร์ ถ้านี้หนึ่งเป็นวันอาทิตย์สองก็เป็นวันจันทร์สามเป็นวันอังคารจะดีกว่าแต่ลักษณะแบบนี้ก็คือประหยัดเคสนะฮะ ที่เหลือก็ถือว่าเป็นวันทำงาน ถ้าเลือกหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นวันอาทิตย์วันเสาร์นะครับ ครับ ตัวอย่างต่อมาก็จะพูดถึงเรื่อง loop นะฮะ loop แรกที่เราจะพูดถึงก็คือ loop while นะฮะ เวลาเราเอา loop while มาใช้ใน เจ เอส พี รูปแบบก็เหมือนเป็น standard เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือ integer count down เท่ากับ ยี่สิบ นะฮะ เพราะนั้นมันก็ตรวจสอบเงื่อนไข while นะหรือว่า ยี่สิบ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหมฮะ เป็นเงื่อนไขจริงใช่ไหมฮะ มันก็เข้ามาเจอ ให้แสดงค่า count down ก็คือแสดงค่า ยี่สิบ บวก อันนี้คือช่องว่างนะครับ ต้องการให้มันให้มันเป็นช่องว่างที่มันไม่ติดกันครับ แล้วก็เจอเขาดาวลบๆ เพราะฉะนั้นครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ครั้งแรกนะฮะ มันก็จะโชว์คำว่า ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นช่องว่างนะฮะ พอเจอเขาเขาดาวลบๆ คือลบครั้งละหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นเวลาออกไปเช็ครอบที่สองเนี่ย เขาจะเป็น สิบเก้า นะฮะ แล้วก็เข้ามา สิบเก้า แล้วก็มีช่องว่าง แล้วก็ลดออกมาเป็น สิบแปด แล้วก็เช็คเป็น สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง หนึ่ง นะฮะ หนึ่งมากกว่า ศูนย์ ก็ยังโชว์ หนึ่ง พอ หนึ่งลบๆกลายเป็น ศูนย์ ฮะ ศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ก็ยังโชว์อยู่นะ ลดลงไปจนเป็นลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งออกเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นก็คือ ยี่สิบ ถึง ศูนย์ นะฮะ โชว์ถึง ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ออกเพราะว่าเงื่อนไขต่อไปเป็นลบหนึ่ง เงื่อนไขเป็นเท็จก็ออกจากลูปครับ แล้วก็มาลองรันดูนะครับ พอเรารันดูนะฮะ มันก็เป็นเนี่ย ยี่สิบถึงศูนย์ นะครับ ต่อมา ลูปต่อมานะครับ คือลูป do while นะครับ รูปแบบของ do while ก็จะมีคำว่า do นะฮะ แล้วก็แสดงข้อความก่อน แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เขาดาวเท่ากับ ยี่สิบ นะฮะ วิ่งเจอดูเข้ามาปริ้นข้อความค่าของเขาดาวมากกว่า ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็เช็คเงื่อนไข พอเช็คเงื่อนไขอย่างเงี้ย ยี่สิบ มากกว่า ยี่สิบห้า เงื่อนไขเป็นเท็จครับ มันจะไม่วนรอบที่สองครับ มันออกไปเลย มันก็โชว์แค่นี้ฮะ โชว์แค่ค่าของเขาดาวมากกว่า ยี่สิบห้า ลองดูนะครับโชว์แค่นี้แล้วออกจากลูปไปเลย เพราะเงื่อนไขมันเป็นเท็จนะครับ ยี่สิบ มัน มันไม่ได้มากกว่า ยี่สิบห้า นะครับ ลูปต่อมาก็จะเป็นลูป for นะฮะ Loop for อ่าอยู่นี่ครับ loop for เจอแล้วครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เรา loop for คือเริ่มต้นเนี่ย กำหนดค่าตัวแปรเท่ากับหนึ่ง นะฮะเพราะนั้นเงื่อนไขก็คือเอาหนึ่งตรวจสอบกับยี่สิบ หนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบ เงื่อนไขมันเป็นจริงนะฮะก็เข้า loop พิมพ์คำเลขหนึ่งบวกช่องว่าง เหมือนเมื่อกี้นะครับแต่กลับกัน นะฮะ กลับกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะคือเป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นช่องว่าง แล้วก็ เสร็จแล้วเจอ บวกหนึ่งบวกบวกนะครับกลายเป็นสอง นะฮะสองตรวจสอบเงื่อนไข ฮะ สอง เงื่อนไขเป็นจริงก็ไปนะฮะเพราะว่ายังไงก็ว่าก็คือยังน้อยกว่ายี่สิบนะฮะ จนไปถึง อ่ะยี่สิบนะครับจนไปถึงยี่สิบ เพิ่มค่าเป็นยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็เอายี่สิบเอ็ดตรวจสอบเงื่อนไข ยี่สิบเอ็ดน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบอ่าเงื่อนไขเป็นเท็จออกจากลูปเพราะนั้นเพราะนั้นตัวอย่างนี้จะพิมพ์ เลขหนึ่งถึง ยี่สิบนะโดยมีช่องว่างอยู่ตรงกลาง หนึ่งแล้วก็ช่องว่างสองช่องว่าง นะเพราะเรามีช่องว่างตรงนี้นะ ลองรันดูนะครับ นะฮะก็โชว์หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาลอง อาประยุกต์ ใช้ดูนะฮะ คุณจะเริ่ม สร้างตัวอย่าง เกี่ยวกับลูปสักเรื่องหนึ่งนะฮะเอาเป็นเอาเป็นตัวอย่าง ลูป for แล้วกันนะครับ เริ่มต้นครูก็เอาเอา นะครับ for ดึง ดึง for ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เอามาใช้ ที่เราสร้างใหม่ เริ่มถ้าเราจะเริ่มทำแม่สูตรคูณแล้วกันนะฮะง่ายสุด นะครับ แม่สูตรคูณก็ครู อ่า integer s เอาแม่แม่สองนะฮะง่ายดี เอา dot print ก็เราก็ก็ บอกเขาว่า แม่สูตรคูณ แม่สูตรคูณ แม่สองอ่า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสิบสองใช่ไหมครับเพราะแม่สูตรคูณก็คือมีแค่สิบสอง ส่วนตัวข้างในนี้ ตัวตัวนี้ก็คือ ตัว i เก็บเลขหนึ่งนะฮะหรือครูให้เก็บค่าตัว x ตัวคูณอะตัวคูณนะฮะ บวกด้วย ให้แสดง แม่สุดตัวแม่ นะฮะ บวกด้วยเครื่องหมายเท่ากับ หมายเท่ากับ บวกด้วย วงเล็บนะฮะเพราะเราต้องเอา ตัว i กับตัว s คูณกัน ก็คือตัวเลขกับตัวแม่คูณกัน นะครับ บวกด้วย เราต้อง ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แค่นี้เองทำแม่สูตรคูณง่ายมาก นะครับ ลองรันดู ไฟล์มันเยอะมากครู ครูครูหาตัว ตัวอย่างพอไม่เจอ <laughs> นี่เจอแล้ว ปั๊บอ่าเห็นไหมฮะเราก็จะได้แม่ แม่สูตรคูณนะครับ แม่สองตัวนี้เราก็ต้องไป ไปให้มันขึ้นบรรทัดใหม่หน่อย นะครับอ่าลองแก้ไขที่หนึ่ง อ่าโอเคเราได้แล้วเราก็แค่แก้ไขตรงนี้ ตรงนี้ก็เราก็เอา วี อาร์ ไปใส่ ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่หน่อย นะครับ แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนแม่บ้างเอาเป็นแม่ แม่แปด นะครับเปลี่ยนเลยแม่แปด ถ้าลอง run ดูนะครับ โอเค แล้วก็ได้สวยงามนะแม่สกุลแม่แปะนะครับ ตัวนี้เราใช้ตัว control แล้วก็ scroll bar นะฮะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ